ท่านผู้ชมครับนะฮะวันนี้บ่าวโบ้ก็สิพาท่านผู้ชมนะฮะมารับชมนะฮะ นี่คือศิลปะนะฮะศิลปะของคนไทยนะฮะ และฝีมือของคนไทยนะฮะที่นะฮะ จินตนาการ สร้างสรรค์ผลงานนะฮะ ลวดลายนะฮะ รูปแบบของนะฮะ วัฒนธรรม ผสมผสานกับงานศิลปินนะฮะ ก็จะเห็นรายละเอียดนะฮะที่มีความประณีตเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะ อันนี้คืองานที่ ใช้ ผลงานและความอดทนนะฮะ ออกมาเป็นลวดลายเนี่ยท่านผู้ชมครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นมูลค่าเนี่ยของชิ้นงานชิ้นนี้นะฮะนี่คือ พระพุทธลีลา เสด็จจากดาวดึงส์นะฮะ ผลงานนี้ก็จะเป็นของอาจารย์ ขออนุญาตเอ่ยนามเนี่ย มูลค่าก็ 550,000 บาทนะครับ โอ้ ท่านผู้ชมครับนะฮะมาเบิ่งผลงานชิ้นต่อไปนะฮะผลงานนี้นะครับบาวโบ้กับมากหลายมากหลายเด้ อันนี้ก็จะเป็น เศียรทศกัณฐ์นะครับ โอ้โห มองดูชิ้นงานแล้วก็รูปภาพนะฮะศิลปะ การลงงาน ลวดลายความประณีต บ่แม่นว่าผู้ใดก็สิเฮ็ดได้เด้พี่น้องเอ้ยนะครับนอกจากผู้คนที่จะมีพรสวรรค์ และก็มีจินตนาการความเป็นศิลปะ ความเป็นช่างศิลป์เนี่ย ถ้าท่านผู้ชมมองแบบงานศิลปะ ก็จะมีความงดงาม เกินคำบรรยายนะฮะ จากผลงานนี้ท่านผู้ชมมาเบิ่ง มูลค่าของผลงาน เศียรทศกัณฐ์ 950,000 บาท ก็ถือว่าเป็นผลงาน ของคนไทยนะครับหนึ่งเดียวในโลก นะฮะนี่คือผลงานความเชื่อนะฮะก่อเกิด ความศรัทธา พลังงานอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้น คล้ายเป็น อารยธรรมเนี่ยสืบทอด ต่อมานับพันปีเลยพี่น้องเอ๋ย นี่คือประเพณีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ ของไทยนะฮะ เพิ่นเอิ้นว่า งานศิลปะนะฮะงานศิลปะไทยนะฮะ ศิลปะที่ต้องใช้เวลา นะฮะในการเดินทางผ่านความศรัทธา จนก่อเกิดให้เป็นงาน พุทธศิลปะอันทรงคุณค่า อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธเมตตา สังฆาภิบาลนะ มูลค่า 69,000 ผลงานชิ้นนี้ก็จะเป็นนะฮะ พุทธาเทวราชนะฮะราชาแห่งครุฑเนาะพี่น้องเนาะ มูลค่า 89,000 ชิ้นนี้ก็จะเป็นนะฮะท่านปู่นาคาศรีสุโธนะฮะท่านย่าศรีประทุมมา อันนี้ก็จะเป็นนะฮะ พญานาคเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะรุ่มน้ำโขงเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มูลค่า 290,000 บาท ท่านผู้ชมลองจินตนาการงานศิลปะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะว่ามูลค่าที่ถ่ายทอดออกมานี่ บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะพี่น้องเนาะนี่คือช้างเอราวัณเด้อทุกท่านเลยนะฮะ พูดถึงช้างเอราวัณบ่าวโบจะเห็นช้างเอราวัณนะฮะสามเศียรใหญ่ๆนะอยู่ที่สมุทรปราการ ช้างเอราวัณมูลค่า 39,000 บาท ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระแม่คงคา เทวีแห่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ มูลค่า ของงานศิลปะชิ้นนี้ 69,000 บาท ฝั่งนี้เป็น โอ้โห เป็นอีกอย่างเนาะพี่น้องเอ๋ยนะฮะมูลค่า 69,000 บาทเช่นกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะฮะ รำลงธรรมนะฮะ ราหูนะราหุล มูลค่า 45,000 บาท ฝั่งนี้ก็จะเป็นช้างนะฮะไอยราสร้างชึกบอกพี่น้องเอ้ยสร้างซึกบอกพี่น้อง มูลค่า 99,900 บาท ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระวิษณุพระวิสมุต พระวิ มุตตสิสุขบอกพี่น้องเอ้ยนะ มูลค่า 49,000 บาท 490,000 เนี่ยโอ้บาวอ่านพิษขอโทษขออภัยพี่น้องเลยนะ โอ้โหอันนี้ 490,000 เนี่ยฮะ ส่วนฝั่งนี้ขอโทษขออภัยพี่น้องเลยนะ 99,900 โอ้โห ฝั่งนี้มูลค่า 320,000 บาทเนี่ยฮะ ก็จะเป็นนะฮะ นาคาเนี่ยนครนาคาพญานาคราช ฝั่งนี้ก็มูลค่า 400,000 นะฮะ420,000 บาท สมเด็จองค์ ประถมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธลีลา มหานคราชนะครับ มูลค่า 119,000 บาท ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระแม่ธรณีนะฮะมูลค่า 59,000 บาท ผลงานนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระ วิษณุเทพนะฮะมูลค่า 69,000 บาทนะครับผลงานนี้ นี่คืองานศิลปะนะท่านผู้ชมครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะฮะปางประธานพร มูลค่า 79,000 บาทนะฮะผลงานนี้นะฮะ คือเป็นผลงานศิลปะนะฮะท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นพระพิฆเนศนะฮะ มูลค่า 195,000 บาทนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระสยามเทวาธิราชนะฮะ มูลค่า 69,000 บาท ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปพิมพ์ทรงเครื่องใหญ่อยุธยานะฮะ ผลงานชิ้นนี้มูลค่า 99,900 บาท ฝั่งนี้ก็จะเป็น ท้าวมหานะฮะ บ่าวอ่านภาษาอังกฤษบ่ค่อยเก่งพี่น้องเลย มูลค่าผลงานศิลปะชิ้นนี้นะฮะ 69,000 บาท มารับชมผลงานศิลปะ มหาเทพนะฮะอมรินทร์นะฮะ มูลค่า 79,000 บาทนะฮะมูลค่าของงานศิลปะชิ้นนี้นะฮะ ท่านผู้ชมนะฮะลองนะฮะถ้าได้เห็นงานศิลปะนะฮะเหมือนมีชีวิตชีวานะฮะ นี่คือผลงานศิลปะของคนไทยนะครับหนึ่งเดียวในโลกนะครับไม่สามารถนะฮะ ที่จะลอกเลียนแบบได้นะครับ ต้องเป็นคนไทยนะครับถึงจะทำขึ้นมามีงานศิลป์และก็มีชีวิตชีวาและก็มีมูลค่านะฮะบ่าวเองก็อยากนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นและก็ได้รับชมนะครับนี่คือ ผลงานศิลปะของคนไทยเนี่ยที่ชาติอื่นใดบ่มีเด้อทุกท่านเลยนะฮะ ผลงานนี้ฝากไว้ให้ท่านผู้ชมรับชมนะฮะอยู่ที่ ห้างนะฮะไอคอนสยามเนี่ยเจริญนครนะฮะ